โอเคครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟ King Legacy นะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกจุดเกิดของบอสอีเวนต์นะครับผม แต่ละเกาะว่ามีจุดไหนกันบ้างนะครับผม แต่ละแผนที่แต่ละเกาะครับผมว่าจุดเกิดตรงไหนบ้างแต่โลกนี้น้อยนะครับผม ไป เราไปดูกันเลย เริ่มที่เกาะบาร์กี้นะครับผม เกาะบาร์กี้มีจุดเกิดแค่จุดเดียวนะครับผม อยู่ข้างๆบอสเลยครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับผม อยู่ข้างๆหินกับต้นไม้ครับ ไปครับ ไปดูเกาะต่อไปเลยครับผม ต่อไปคือเกาะเสานะครับผม ตรง map ตรงนี้นะครับผม เกาะล็อกนะครับผม ตรงนี้มีโอกาสเกิดจุดหนึ่งครับผม ตรงนี้นะครับผม ผมจะลองตีดูครับเผื่อมัน drop ครับ เพราะมันค่อนข้างเลือดค่อนข้างน้อยมากครับ น้อยกว่าโลกสองเยอะครับ เรียบร้อยครับ สาดทุก skill ตายหมดแล้วครับผม ไปลองเปิดดูครับจะได้อะไร ปึ๊บ เอาไปยังไม่ได้นี่หว่าเหลืออีกตัวนึง ไปมาแล้วครับกล่องมาแล้วครับ เฮ้ย อืม เรียบร้อยครับ ไปไปดูดีกว่าได้ได้อะไรครับผม ไปเปิดเปิด เรียบร้อยครับ ได้ candy ครับ แต่ได้เงินน้อยกว่าโลกสองเยอะเลยนะครับผม โอเคครับ เกาะต่อไปคือเกาะมารีนฟอร์ดนะครับผม เกาะนี้มีจุดเกิดแค่จุดเดียวครับผม ตรงกลางน้ำแข็งครับผม อยู่ตรงหนวดขาว เฮ้ยเหี้ยอะไรมันฟันวะเนี่ย เอเคบอสมีดาบด้วย ตรงนี้ครับผม เกิดข้างๆบอสครับผม อยู่ตรงกลางเลยครับผม สามารถฟาร์มได้ตรงนี้นะครับผม ผมลองตีดูครับ ไม่เอาดีกว่าครับ ตัดภาพไปเลยกัน เดี๋ยวน่าจะนานเกินไปครับผม ไป โอเคครับ ตัดมาที่เกาะฟองสบู่นะครับผม เกาะนี้มีมีจุดเกิดแค่จุดเดียวนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับผม ตอนนี้มันไม่เกิดครับ น่าจะมีคนตีไปแล้วครับผม เห็นมีคนฟาร์มอยู่ครับผม ไปตัดภาพไปที่เกาะต่อไปกันเลยครับผม ไป โอเคครับ มาที่เกาะอาลองนะครับผม ตรงนี้ของแผนที่นะครับ ตรงนี้มีมีเกิดแค่จุดเดียวครับผม จุดข้างบนครับผม อ้าวมีคนตีแล้วครับ เหลือแต่กล่องครับผม นี่ครับ เหลือเหลือกล่องไว้ครับ อุ้ยร่วง นี่ครับ ตรงนี้ครับ เกิดตรงนี้ ลองเปิดดูนะ ไม่น่าเปิดได้นะ ผมไม่ได้ทำ damage ใช่ เปิดมาได้ครับผม ไป ตัดภาพไปที่เกาะต่อไปเลยครับผม ต่อไปเป็นเกาะหิมะนะครับผม เกาะชอปเปอร์นะครับผม มีโอกาสเกิดแค่ตรงหน้าเกาะครับผม แค่จุดเดียวครับผม ตรงนี้ครับผม สามารถตีได้เลยครับผม ตัดภาพไปเลยครับผม ไป ต่อไปเป็นเกาะทะเลทรายนะครับผม ตรงนี้ครับของแผนที่ครับ อยู่ น่าจะอยู่ข้างขวาตรงปราสาทครับผม ถ้าจำไม่ผิดครับ ตรงขวานี้ครับผม ตรงนี้ครับผม เรียบร้อยครับ มีจุดเดียวครับผม สามารถตีได้เลยครับผม อ่า ต่อไปเป็นเกาะ เกาะท้องฟ้านะครับผม อยู่ข้างบนครับ ถ้าจำไม่ผิด อยู่ชั้นสองของเกาะท้องฟ้านะครับผม อยู่ข้างๆบอสเลยครับผม อยู่ข้างบนบอสนั่นนะครับ ตรงนั้นนะครับผม ตีได้ครับ แต่ผมเดี๋ยวค่อยมาตีผมน่าจะนานครับผม ตัดภาพไปเลยครับผม ต่อไปเป็นเกาะโมเรียนะครับผม เกาะซอมบี้ไอแลนด์นะครับผม มีโอกาสเกิดสองจุดนะครับผม เกาะนี้เป็นเกาะเดียวที่เกิดสองจุดครับ ตรงนี้หนึ่งจุดครับผม แล้วก็ข้างๆปราสาทครับผม ถ้าเข้ามาจากข้างหน้าครับ ข้างซ้ายนะครับผม นี่ครับ จุดที่สองครับผม เดี๋ยวค่อยมาตีนะครับ น่าจะนาน ตัดภาพไปอีกเกาะหนึ่งเลยครับผม ต่อไปเป็นเกาะมนุษย์เงือกนะครับผม เป็นเกาะที่มีมอนเกิดมากที่สุดนะครับผม ถึงสามจุดเลยครับผม อันนี้จุดที่หนึ่งครับผม จุดที่สองนะครับผม จุดที่สามอยู่หน้าปราสาทนะครับผม ถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้ปะครับ นี่ครับ จุดที่สามครับผม ตรงนี้ฟาร์มได้ดีครับ แต่โอกาสก็ drop น้อยกว่าโลกสองนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม อืม พยายามทำคลิปให้บ่อยอยู่นะครับ ตอนนี้ ช่วงปีใหม่แล้วผม พยายามลงบ่อยๆ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยครับ แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ผมพยายามลงคลิปบ่อยอยู่นะครับ ช่วงนี้ พยายามหาคอนเทนต์อยู่ครับ บายบุย